หนึ่งเง่าผมผ่าออกเป็นเจ็ดแต่ว่าเกิดเพียงต้นเดียว ผมผิดที่ตรงไหนก่อน และนี่ก็คือเง่ากล้วยที่มันออกเครือแล้วนะครับ ผมขุดมาทั้งเง่าแบบนี้เลย ผมจะตัดตรงปลายที่ข้างล่างเนี่ยออก แล้วก็จะผ่าเง่าให้มันได้ทั้งหมด แปด ชิ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปตัดหน่อกล้วย แล้วก็ผ่าออกเป็นสี่ ผมคิดว่ามันจะขึ้นมาทั้งหมด สี่ หน่อ แต่ปรากฏว่ามันขึ้นมาหน่อเดียว พี่ๆเกษตรกรหลายท่านแนะนำผมว่าที่ผมทำเนี่ยมันผิดวิธีจะต้องเอาเง่ากล้วยขึ้นมาขุดขึ้นมาเลย พอขุดขึ้นมาเสร็จให้ควานไส้ข้างในมันออกให้หมด แล้วก็จัดการฝังลงไปในดินมันจะขึ้นมาทั้งหมด สี่ ห้า หรือ หก หน่อ ผมรดน้ำและดูแลเขาทุกวัน แต่ปรากฏว่ามันขึ้นมาหน่อเดียวเหมือนเดิมครับ โอ้ ถึงแม้ว่าเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่ลดความพยายาม ผมขุดเอาเง่าใหญ่มาเลยครับงานนี้ เพราะมีพี่ๆเกษตรกรหลายคนบอกว่าจะต้องเอาเง่าใหญ่ขุดออกมาเลย แล้วก็มาผ่าให้มันเป็นแปด ผมขออนุญาตที่จะไม่ใช้มีดผ่านะครับ ผมจะใช้เลื่อย ขณะที่ผมใช้เลื่อยเนี่ยก็ยังผ่าด้วยความทุลักทุเลครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันแข็งแล้วก็มันมีเยื่ออยู่ข้างใน ผ่าไปผ่ามา ผมคิดว่ามันน่าจะได้แปดส่วน แต่ว่าที่ไหนได้ครับ มันได้แค่เจ็ดส่วนเท่านั้นเอง ผมเอาดินปลูกใส่ลงไปในเข่งเล็ก แล้วก็จัดการเอาเง่ากล้วยที่ผมผ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปเข่งละสองชิ้น ส่วนเข่งสุดท้ายเข่งที่สี่เนี่ยผมใส่ลงไปชิ้นเดียว แล้วผมก็เอาเศษสนมแห้งที่มันเป็นหญ้าแห้งหนาๆเนี่ยแหละครับ ใส่ปิดลงไป ผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมทำอยู่นี้ ผมไม่เคยทำมาก่อนเลย นี่คือครั้งแรก ผมอ่านจากคอมเมนต์ที่พี่ๆเกษตรกรหลายท่านคอมเมนต์มาบอกผมว่าควรทำวิธีแบบนี้ และผมก็ทำตาม ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่คอมเมนต์มาและผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ และนี่คือขั้นตอนสุดท้ายครับ ผมใส่ดินปลูกลงไป เพื่อที่จะปิดหน้าเข่งให้มันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แล้วผมก็จัดการรดน้ำให้ชุ่ม ช่วงนี้ไม่ต้องรดน้ำเยอะครับ เพราะว่าฝนตกทุกวัน ยี่สิบเอ็ด วันผ่านไปนี่คือผลงานที่น่าภูมิใจของผมครับ จากหนึ่งเง่าผ่าเป็นเจ็ดชิ้น แล้วก็เกิดขึ้นมาเพียงหนึ่งเดียว ผมว่ายังดีนะครับที่เกิดขึ้นมาเพียงหนึ่งเดียว ดีกว่าไม่เกิดเลย ไม่เสียชื่อ เง่าที่เกิดขึ้นมาเนี่ยดูครับรากเยอะมากๆเลย อันนี้ปลูกได้สบายๆ อันที่ไม่ขึ้นเป็นยังไงมั่งครับ โอ้โหเนี่ยครับมันเน่าเลย แต่ว่ามันกำลังจะขึ้นนะครับ ผมเห็นหน่อเล็กๆที่มันขึ้นมา แต่ว่ามันก็เน่าตายสักอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาขุดดูอีกเข่งหนึ่งครับ เข่งนี้เป็นยังไงมั่ง เนี่ยครับเน่า ส่วนชิ้นที่สองเนี่ยก็เน่าเหมือนกัน มาดูอีกเข่งนี้ครับ เข่งนี้ก็เน่าเหมือนกัน สรุปแล้วคือเน่าทุกเข่งยกเว้นต้นเดียวที่มันไม่เน่า เอาจริงๆนะผมอยากจะถามพี่ๆว่าผมพลาดที่ตรงไหนครับ ช่วยบอกผมหน่อย ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ